นี่นะครับ Exos รองเท้าแชมป์ชิงแชมป์ประเทศไทย รุ่นโอเพ่นสนามหนึ่ง เห็นแล้วก็เลยต้องเอามาใส่บ้าง จุดเด่นของรองเท้าคู่นี้เลยคือความเบาของมันนะครับ เบามาก แล้วอย่างที่เรารู้กันในวงการจักรยานคือ อะไรที่มันต้องเคลื่อนไหวแล้วเบาเนี่ย มันก็จะถือว่าเป็นข้อได้เปรียบเนาะอย่างเช่นขอบล้อขาจานอะไรแบบนี้ครับลดหนักช่างมันไม่เป็นไรประมาณนั้น เอา3คู่นี้มาชั่งเทียบกันแล้วกันนะครับ อ่ะ อันแรกเนี่ย Exos นะ180 กรัม มีคีย์ทุกอัน มีคีย์ทุกอันนะครับ โอ้โห268 กรัมนะครับ Everest แล้วก็ Sworks 7 นะครับ271 กรัมนะครับ มีคีย์ทุกคู่นะฮะ ดูงี้เอาไปใส่แข่งดีกว่า อาจจะได้แชมป์เหมือนสราวุธก็ได้นะครับ ในส่วนของประสิทธิภาพนะครับ มันก็คือปั่นได้ดีแหละ เพราะว่ามันเบานะฮะ แล้วก็เป็นการลงทุนกับการลดน้ำหนักที่ค่อนข้างจะคุ้มค่า มันอาจจะไม่ได้แข็งมาก ความรู้สึกมันอาจจะไม่ได้แข็งมาก เรื่องการกระชับเนี่ย ผมว่ามันอยู่ที่การที่เราเลือกไซส์รองเท้านะ อันเนี้ยข้อดีอย่างหนึ่งมันก็คือว่ามันค่อนข้างจะให้ตัวได้เยอะเนาะ ไอ้ตรงพวกตัวหุ้มรองเท้ามันเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่หน้าเท้ากว้างอะครับ ใส่รองเท้าคู่นี้บอกว่าสบายกันทุกคน บอกว่าสบายกันทุกคนจริง เพราะว่ามันค่อนข้างจะให้ตัวด้านบนได้ดีนะครับผม นะครับ อย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วเนี่ย1ขีดสำหรับจักรยานเนี่ย มันมีค่า ก็จัดว่าเป็นการลงทุนที่ดีในการที่รองเท้าเบาลงไป2ขีดนะครับ น่าสนใจ อันนี้ผมถอดคีดมาชั่งให้ดูนะครับ เหลือ148 กรัม ที่ไซส์41 นี่ค่อนข้างเบามากนะครับ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.